เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ 2 ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ จดทะเบียนการค้าถูกต้องไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า 5 ปี รับส่วนลดทันทีเติมวันนี้กับ Lucky Coin
สวัสดีมากครับกับสวัสดี FC ทุกๆคนเช่นเคยกันด้วยแล้วกันนะครับโอเคครับวันนี้เดี๋ยวเรามาลองนะครับผมในส่วนของ Play Style นะครับสำหรับ Long Ball Counter นะครับวันนี้ก็เดี๋ยวจัดให้นะครับมีน้องคอมเมนต์มาว่าพี่ขอ Long Ball Counter หน่อยนะครับเล่นยังไงอะไรประมาณไหนนะครับโอเควันนี้ก็เป็นในส่วนของโค้ดของแอตเลติโกมาดริดนะครับตาหมีนะครับซิเมโอเน่นะทุกคนก็ไปเลือกซื้อกันได้นะครับสำหรับโค้ดตาหมีนะครับ Long Ball Counter นะครับสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวจะเน้นให้ดูว่ามันเล่นยังไงนะครับสำหรับ วิธีนะครับสำหรับ Long Ball Counter นะครับสำหรับ play style นะครับ Long Ball Counter ก็จะเป็นในส่วนของ การสวนกลับด้วยบอลยาวนั่นเองนะครับบอลโยนนะครับผม สวนกลับเร็วนั่นเองนะครับสำหรับ Long Ball Counter นะครับถ้า long ball ธรรมดาเนี่ยอันนั้นจะเป็นในส่วนของบอลยาวเฉยๆนะครับถ้า Long Ball Counter ก็จะเป็นสวนกลับด้วยบอลยาวนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับสำหรับสไตล์นี้นะครับต้องเล่นยังไงอะไรยังไงเนาะนะครับ โอเคมาเริ่มกันเลยแล้วกันนะครับจัดไปครับจังหวะนี้โยนขึ้นมาครับ ในส่วนของสไตล์นี้นะครับกองหลังเนี่ยจะรับแน่นมากๆนะครับผมแม้ว่าจะหลัง4หลัง5นะครับก็จะเป็นสไตล์ที่หลังรับค่อนข้างแน่นนะครับแถว2เนี่ยแทบจะไม่ได้มีโอกาสเลยนะครับนอกจากว่าคู่แข่งจะเปิดโขกจากด้านข้างเข้ามายิงนะครับสำหรับแผนนี้ มันจะเป็นแผนที่รับต่ำมากๆนะครับแล้วก็รอสวนกลับจากบอลยาวนะครับ บอลโยนนะครับโยนยาวอะไรแบบนี้นะครับ แต่เท่าที่สังเกตนะครับสำหรับ สไตล์นี้นะครับผม ช่องโยนเนี่ยมันจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับถ้าเราเล่นหน้าคู่นะครับอันนี้คิว Channel ทดลองด้วยการเล่นหน้าคู่ก่อนแมตช์แรกนะครับ เดี๋ยวมาดูว่ามีจังหวะอะไรไหมนะครับจังหวะนี้ลองโยนดูครับ ลองโยนดู ปึ๊บขึ้นมาไม่ถึงนะครับไม่ถึงเพื่อนนะครับผมสำหรับการโยนนะครับผม จังหวะนี้เอาอีกสินะครับตัดมาให้กับเอ็มบัปเป้ครับเอ็มบัปเป้เลาะหาช่องนะครับอันนี้แล้วให้ตัวจบจังหวะนี้จะตัดเข้ามายิงเลยครับแล้วยังได้อยู่ไหมไม่ได้เลยครับแล้วลองโยนดูครับจะโยนอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับสำหรับแผนนี้จะโยนมั่วๆอย่างเดียวเนี่ยคือ จะทำประตูยากนะครับผมถ้าเราเน้นโยนอย่างเดียวนี้ลองเล่นแบบลักษณะการโยนอย่างเดียวนะครับดีก็ว่าไปตามดีนะครับถ้าว่าไม่ดีเราก็จะไม่ว่าไม่ดีนะครับผมสำหรับการเล่นนะครับแต่ละรูปแบบนะ แนะนำนะครับถ้าใครเล่นหน้าคู่ปรับนะครับผมปรับเป็นหน้า3นะครับผมหน้า3เนี่ยจะดีขึ้นนะครับถ้าเราเล่นสไตล์แบบนี้นะครับผมเห็นไหมจากที่ปรับหน้า3มานะครับ มีโอกาสได้ลองปั่นนะครับผมแล้วก็เรียบร้อยนะครับ2ลูกแรกนะครับที่โดนไปนะครับ 2-0 เนี่ยอันนั้นเป็น ลูกเปิดโขกทั้ง2ลูกนะครับสำหรับคู่แข่งที่ยิงได้นะครับ ลูกที่3ก็ลูกเขี่ยยิงนะครับผมอันนี้แมตช์แรกนะครับผมอันนี้ลองในส่วนของโค้ชไปก่อนนะครับ ลองไปก่อนว่ามันต้องเล่นลักษณะอะไรยังไงนะครับเริ่มจับจุดนะครับแมตช์แรกเนี่ยแพ้ไป3-1 นะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันที่แมตช์ที่2ครับทุกคนวันนี้ โชว์ให้ดู3แมตช์เลยนะครับผมจะได้ดูว่า มันมีลักษณะการขึ้นเกมยังไงและจังหวะนี้ครับตัดมาเอโต้ ไปได้ไหมไม่น่าจะได้เลยครับเอโต้ร่างนี้ไม่ speed ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมเป็นร่าง Legendary นะครับผม ถ้าเป็นตัวที่มาใหม่ละมึงนะครับสุดจัดตัวนั้นนะครับแล้วมาจังหวะนี้ครับนูโน่โอ้โหโดนตัดไปเดอะบอยลองโยนดูครับนี่ครับจังหวะบอลโยนเนี่ยอาจจะไม่ได้มีเยอะนะครับผมแล้วคู่แข่งก็รอดักเหมือนกันนะครับถ้าเราเล่นบอลโยนมากจนเกินไปเนี่ยจะทำให้มันไม่ดีกับทีมนะครับผมสำหรับการเล่น long ball counter นะครับ แนะนำว่าให้เราไป เน้นทำช่องเอาละกันนะครับผมเน้นแทงทะลุช่องนะครับผม ข้อดีของแผนหรือว่าของผู้จัดการทีมสไตล์นี้เนี่ยผมคือจะได้ในส่วนของเกม กองหลังที่แน่นนะครับผม เกมรับที่เหนียวแน่นนะครับ แต่ว่าเกมรุกเนี่ยอันนี้ต้องมาอาศัยการขัดเกลาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในส่วนของการเล่นลักษณะวิธีอะไรต่างๆนะครับ แมตช์ที่2เนี่ยไม่จบนะครับผมคู่แข่งเขาน่าจะกดออกนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันที่แมตช์ที่3ครับแมตช์นี้เนี่ยน่าจะลงตัวแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจัดให้ดูนะครับผมว่าเป็นอะไรยังไงนะครับ มาจังหวะนี้ จัดมานี่ครับเกมรับ เนี่ยกองหลังจะค่อนข้างดักคู่แข่งได้ค่อนข้างดีเลยนะครับแทบจะไม่มีโอกาสได้ทำประตูแล้วตัดมาจังหวะนี้ได้สวนเลยครับ เรียบร้อยไปเลยครับจากจังหวะจ่ายผิดพลาดของคู่แข่งนะครับผมก็ตัดเข้าไปยิงครับในส่วนของครึ่งแรกครับแล้วมาครึ่งหลังครับนี่พยายามทำชิ่งกันแบบนี้นะทุกคน เราจะไม่เน้นบอลโยนนะครับผมถ้าเน้นบอลโยนเนี่ยคือมันหาช่องไม่ค่อยดีนะครับผม แล้วลองหักปั่นครับลูกนี้บอลเข้ามาที่เมสซี่ครับโมดริชจ่ายให้คุกคลิกไม่ไปไหนนะครับนี่ลองดูครับ คู่แข่งก็พยายามจะจบจากแถว2นะครับแต่ก็ทำอะไรไม่ได้นะครับเนื่องจากว่ากองหลังเนี่ยจะยืนแบบแน่นแล้วก็ ไม่ได้แบบยืนหลุดตำแหน่งนะครับจะยืนตำแหน่งค่อนข้างโอเคแล้วมาจังหวะนี้ครับหลุดมายังไม่ผ่านครับ เป็นแบ็คที่มาเก็บให้นะครับผมก็จะมีตัวที่มาคอยซ้อนบอลนะครับแล้วมาจังหวะนี้จ่ายพลาดกันเองครับแล้วเอ็มบัปเป้ลากจี้เข้ามาครับจ่ายให้เอโต้นิ่มๆเลยครับลูกนี้ เรียบร้อยครับ3เลยครับลูกนี้ ก็ถ้าใครจะเล่นสไตล์นี้เนี่ยผมแนะนำว่าให้เล่นหน้า3นะครับหรือไม่ก็ 4-1-4-1 อะไรพวกนั้นนะครับผมจะได้แบบมีตัวที่คอยโยนบอลให้ได้ไกลๆนะครับผมคู่แข่งน่าจะออกไปแล้วนะครับสำหรับแมตช์นี้ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับการเล่น Long Ball Counter นะครับผมก็เน้นแทงด้วยนะครับอย่าโยนอย่างเดียวนะครับก็รีวิวประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะในวันพรุ่งนี้ครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม